รับสมัครนักดนตรีไม่จำกัด
ส่งออกงานเดี่ยว
ส่งออกงานเดี่ยว นักดนตรีที่ไหนตอนนี้แบบว่ากำลังหาวงอยู่อะไรเงี้ย มาสมัครได้กับโตเกียว
ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ บอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาประเด็นดราม่าร้อนแรงในสื่อโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์ ที่ทางด้านอดีตภรรยาอย่างคุณแพรวพราวแสงทอง ได้มีการปลดฟ้าผ่าศิลปินนักดนตรีทั้งหมด 9 ชีวิต ทำเอาชาวเน็ตพี่น้องคะจับตามองว่าอดีตสามีอย่างคุณบิ๊กหรือว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะมี react หรือว่าจะออกมาเคลื่อนไหวใดๆ ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวแล้วเรื่องราวเป็นยังไงมาอย่างไงมื้อนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ และวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียว สาวไออยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะ สาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวไอเนาะ กับเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ณ ตอนนี้นะคะ ก็เราก็แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็ลุ้นกันก็ดูกันว่า หลังจากมีประเด็นนี้แล้วทางอดีตสามีจะมีการเคลื่อนไหวอะไรไหมกับทางอาจารย์ดนตรีเนาะที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่นั่นแหละ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในวงนั่นแหละเนาะก็ณตอนนี้นะคะก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวได้รับรู้แหละว่าโอเค ทางบอสบิ๊กได้มีการเคลื่อนไหวว่าแบบนี้ เราก็อยากให้แฟนคลับได้เห็นกันเนาะบางคนก็ยังไม่เห็นหรือเห็นแล้วก็ดูอีกครั้งได้ค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ พี่น้องคะ
ก็เรียกว่านะคะ เมื่อคืนนี้ก็ช็อกวงการหมอลำเลยทีเดียวเพราะว่าปลดทีเดียว
ใช่
9 คน
แบบกระทันหันแบบรวดเร็วแบบโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ กับเรื่องราวนี้เนาะ
ก็แล้วล่าสุดเนาะก็ทางด้านคุณแพรวพราวเองก็ออกมาเคลื่อนไหวว่าก็จะมีเหมือนกับว่ามีการทำวงใหม่เพิ่มขึ้นเป็นวงที่2แล้วก็อยากให้มีการออดิชั่น
ค่ะ
นักดนตรีเข้าไปร่วมงาน แล้วก็อยากให้วงนี้เข้าไปออดิชั่นด้วยแต่ใดๆคือนะคะ วงนี้ก็ไม่ไปออดิชั่นไม่ไปต่อเนาะก็ไปอยู่อีกวงหนึ่งอ่ะล่าสุดทีนี้พี่น้องเขาก็จับตามองนะคะว่าทางด้านอดีตสามีของคุณแพรวพราวแสงทองจะมี
ค่ะ
react หรือว่าออกมาเคลื่อนไหวใดๆเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยใส่ใจอยู่แล้วแล้วก็จับตามองอ่ยู่แล้ว
ใช จับตามองว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเนาะกับอะไรยังไงกับเรื่องราวนี้ เพราะว่าทุกคนจะรู้กันว่าข่าวนี้คือเป็นข่าวที่แบบว่าเป็นไวรัลเนาะในการที่ทุกคนอยากให้การตอบรับอยากหูอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงต่อนั่นเอง
จ้ะและล่าสุดผู้ใหญ่บ้านออกมาเคลื่อนไหวยังไงบ้างสาวพลอย
ค่ะก็ล่าสุดนี้นะคะทางบอสบิ๊กเนาะก็วันนี้เป็นวันการจัดงานวันเกิดนั่นเองค่ะแล้วก็มีการไลฟ์สดถึงเรื่องราวก็พูดกับแฟนคลับปกตินี่แหละแล้วมีช็อตหนึ่งที่แฟนคลับให้การจ้องให้การดูแล้วก็บางคนก็พูดถึงเรื่องราวนี้แตกแยกมากมายและก็โยงไปเบิดถึงการที่ว่าอะไรยังไงกับ คำพูดของทางบอสว่าเป็นยังไงทำไมออกมาพูดอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ
อืม
ใช
มั่นเกิดจากไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะที่ทางด้านบอสบิ๊กเองเนี่ยได้มีการไลฟ์สดแล้วมีบางช่วงบางตอนเนาะสาวคำพลอย
ค่ะ
ทางด้านคุณหนุ่มแคปหมูได้ถามว่าเปิดรับสมัครอาจารย์นักดนตรีไหม
อ่า
ทางด้านบอสบิ๊กก็เลยบอกว่ารับตอนนี้กำลังมองหานักดนตรีอยู่
ใช
เพราะทางด้านน้องเจนนี่ใช่ไหมสาวคำพลอย
่ ใช่ค่ะทางพี่เจนนี่นะคะก็กำลังเห็นว่าจะมีงานเดี่ยวกำลังจะแบบว่าออกงานเดี่ยวเนาะแต่ก็ยังขาดนักดนตรีนั่นเองค่ะก็แฟนคลับก็นี่แหละเนาะก็ว่าเออเนี่ยอย่าเพิ่งโยงไปนะคะว่าทางบอสบิ๊กจะรับอยู่แล้วล่ะเพราะว่ายังขาดนักดนตรีกับวงเดี่ยวของทางพี่เจนนี่จะออกงานเดี่ยวอยู่ประมาณนี้อืม
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เหตุผลก็เพราะนะคะที่บอสบิ๊กพูดในไลฟ์สดที่บอกว่า รับครับกำลังมองหานักดนตรีอยู่เนี่ยก็เพราะว่า
อืม ใช
ทาง่ ด้านโตเกียวมิวสิกเนี่ยกำลังมีแผนที่จะขยาย ธุรกิจเพิ่มก็คือทำวงให้แบบเหมือนกับว่าให้น้องนะคะไป ทำเขาเรียกว่าอะไรนะไป on tour แยกต่างหากอี่กวงนึงเนาะ
ใช on tour เดี่ยวเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยต้องเปิดรับสมัครนักดนตรีเพิ่ม
อืม
ทีนี้พี่น้องคะเรามาอ่านทางด้านคอมเมนต์กันเพราะว่าชาวเน็ตนะใส่ใจเรื่องนี้มากๆแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยทีเดียว
ใช่ อืม
และหลายคนเนี่ยก็อย่างที่ว่าเนาะก็จับตามองแล้วก็มีการโยงกันเกิดขึ้นว่าทางด้านอดีตสามีน่ะออกมาพูดแบบนี้ณเวลานี้
อืม
หมายความว่ายังไงเอ๊ะ
เออเอ๊ะ
แซะ ด้านอดีตภรรยาหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ก็
อ่ะคอมเมนต์เขาเข้าไปคอมเมนต์กันยังไงบ้างคะสาวคำพลอย
ค่ะบางคนนะคะคอมเมนต์แบบโอ้โหทำไมอยู่ๆบอสบิ๊กออกมาไลฟ์สดพูดคำนี้บางคนบอกว่าเออเนี่ย9คนมาทางนี้เลยจ้าบอสบิ๊กอยากช่วยอยากนั่นอยากนี่เออเยอะแยะมาสมัครนะคะอาจารย์นักดนตรีรับไม่จำกัดอายุว่าอย่างนั้นค่ะ
อืม
กับการที่จะรับนักดนตรีเข้ามาสมัครได้ทุกคนเลยไม่จำกัดอายุนะคะพี่น้องคะเนาะ
อืม อืมอืม
เนี่ย
อืม
ก็เยอะเยอะเยอะ
อืมอืมและหลายคนก็บอกว่าเนี่ยแหละนักดนตรีที่ถูกไล่ออกทั้งหมด9คนมาอยู่กับบอสบิ๊กไหมรับทั้งหมดเลย9คนบอสบิ๊กช่วยรับนักดนตรีทั้งหมด9คนเนี่ยมาอยู่กับโตเกียวมิวสิกได้ไหมสงสารแพรวพราวไล่ออกแล้วคือเป็นคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตนะคะพี่น้องคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็แตกออกเป็น2เสียงเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อืม ใช่
บางก็นะมาต่อว่าทางด้านบอสบิ๊กว่าเอ๊ะออกมาพูดแบบนี้ช่วงเวลานี้แซะอดีตภรรยาไหมบ้างก็บอกว่าให้บอสบิ๊กเนี่ยรับทั้งหมด9คนนะคะมาอยู่ในวงมาช่วยงานโตเกียวมิวสิกบ้างก็นะคะเห็นใจทางด้านทั้งหมดนะคะทั้ง
อืม
ทั้งศิลปินทุกทั้ง9คนเนาะที่อยู่ๆก็ตกงานแบบไม่รู้ตัวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ
ใช่ บางคนนะคะบอกว่าแพรวพราวคัดนักดนตรีออกแต่โตเกียวรับนักดนตรีเข้าทาง
อืม
แต่ก็แฟนคลับบางคนออกมาชี้แจงบอกว่าเออเนี่ยเจนนี่จะออกงานเดี่ยวก็คือจะออกโปรเจกต์ใหม่นะคะอย่าเพิ่งแซะอย่าเพิ่งโยงไปมั่วกับประเด็นนี้
อืม
นั่นเอง เพราะว่าคือจังว่าแหละเนาะทุกคนจักมาแต่ไสแน่นะคะก็เหมือนกับว่ารู้เห็นแค่นี้ก็คือคอมเมนต์ออกมาพูดออกมาโยงออกมาชี้แจงออกมาแบบว่า ความเห็นของตัวเองอะเนาะในการที่ออกมาพูดความรู้สึกฉันเนี่ยฉันพูดออกมาเลยว่าอะไรเป็นยังไงฉันคิดว่าแบบนี้แหละแซะแน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมอืม
เออ บางคน
ได้เนาะสาวพลอย
อืม ใช่ค่ะ
อ่าคือประเด็นการโยงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเอาตรงๆเนาะถ้าพูดถึงประเด็นการโยงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของชาวเน็ตอยู่แล้วแต่ใดๆก็อย่าโยงให้มันจนแบบว่าเกินงามเนาะพี่น้องค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
อย่าโยงจนแบบมันบ่แบบว่าจังไดล่ะเซาไอ
คอม อืม
มันแรงแหละก็มันแบบว่าคนมาอ่านรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ถูกต้องกับการที่คุณออกมาวิจารณ์เขาแรงขนาดนี้ประมาณนี้เนาะให้เหมาะสมอยู่กลางๆเอานะคะพี่น้องคะ
ใช่ใช่ อืม อืม
อืม
อ่ะก็ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างมุมมองเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเป็นยังไงซึ่งแต่ละคนมันมีเหตุผลของเขาอย่างถ้าพูดถึงคุณแพรวพราวแสงทองเองที่ได้มีการตัดสินใจแบบนั้นเขาก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาเพราะว่าในมุมของผู้บริหาร เนาะในมุมผู้บริหารวงในมุมของหัวหน้าวงเขาอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาซึ่งเราเองก็ไม่รู้เราไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้และวันนี้เขาตัดสินใจไปแล้วแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วกัน
ใช่ อืมใช่ค่ะ
จ้ะ
ก็นั่นแหละพี่น้อง
ส่วน
นักดนตรีไม่จำกัด
จ้ะส่วนทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยสาวคำพลอยคิดว่ายังไง
อืม ก็รู้สึกว่าก็นั่นแหละพี่น้องคะก็ตามที่บอสพูดนั่นแหละเนาะกับเรื่องราวก็อย่าเพิ่งแซะอย่าเพิ่งโยงก็ความรู้สึกก็คือก็
อืมอืม
นั่นแหละพี่
ก็คือว่า
พี่ไอ
ธุรกิจก็คือว่าธุรกิจเขาเติบโต
อ่า
อ่ะปีนี้เขาเพิ่งมาทำโตเกียวมิวสิกแล้วก็มีโตเกียวลัมซิ่ง
ใช่มันหลายงาน
ใช่ไหมเขา เออเขาเติบโตเร็วแล้วเขาจะขยายธุรกิจเขาเพิ่มอย่างน้องเจนนี่เนี่ยก็เป็นศิลปินเดี่ยวในอนาคตแล้วมันต้องใช้นักดนตรีเพิ่ม
ใช
เขาก็เลยออกมาประกาศรับแบบนี้อย่าเพิ่งไปโยงเลยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ตรงกันพอดีก็ได
่ อืม้ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ
จากพี่น้อง
เนาะ
ใช่ค่ะคิดบวกเข้าไว้เนาะคำสาวคำพลอยอะ
แมนค่ะ
สาวคำพลอยสุดท้ายแล้วเราก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายอะสาวคำพลอย่ฝากเป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กกับคุณแพรวพราวแน่
ใช ค่ะก็ขอให้ทุกอย่างนะคะ คลี่คลายเนาะอย่าเพิ่งโยงหน้าโยงหลังนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เสพข่าวให้มีสติก็นี่แหละแล้วก็ support ทั้งสองคนเหมือนเดิมเลยทั้งทาง คุณแม่พาวแล้วก็ทางบอสบิ๊กเนาะก็ดูทั้งสองทางสองวงนั่นแหละพี่น้องค่ะก็ support เหมือนเดิมกับการที่เรานะคะได้มีการอัดคลิปพูดคุย แชร์เรื่องราวหรือว่าการเคลื่อนไหวของทางบอสให้ทุกคนได้ฟังกันก็นี่แหละพี่น้องค่ะแล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วคอมเมนต์ที่ไหนก็ตามแต่คอมเมนต์ให้สุภาพนะคะพี่น้องเนาะในการที่จะคอมเมนต์แพลตฟอร์มใดก็ตามแต่ว่าช่วงนี้โอ้โห มันคือจังหวะเนาะในการฟงการฟ้องในการที่ว่า นี่แหละพวก ยังไงล่ะการฟ้องมันง่ายกับการที่ออกมาคอมเมนต์เตือนแฟนคลับด้วยแหละ
จ้ะ
อืม
ใดๆก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะคะสาวคำพลอยก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ